เน้นมันไม่เน้นไซส์ครับวันนี้ทุกคนมาดูกันครับชะโดป่าที่ผมได้วันนี้เนี่ยบอกเลยไซส์อาจจะไม่ใหญ่มากแต่ความมันระดับห้าดาวแน่นอนครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลย
สวัสดีครับทุกคน นี่นะฮะ เรือของเรา setting เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วันนี้จะลง ไปดูที่ อ่าบึงแห่งนี้นะครับผมที่โคราชนะฮะ ก็หลังจากที่มาสำรวจหมายเมื่อวานนะครับผมปรากฏว่ามีครอกนะฮะเพราะว่าน้ำเพิ่งขึ้นใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งละขึ้นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งละแล้วก็มีครอกแล้วก็เมื่อวานก็กัด ด้วยนะ แล้วก็ เชือกขาดเลยนะครับ <laughs> เหยื่อขาดเชือกขาดเลยอ่ะไม่ได้ขาดแถวๆปลายที่ต่อกับสาย shock lead ด้วยเป็นขาดแบบ ขาดกลาง spool เลยอ่ะแถวๆกลาง spool อ่ะขาดไกลมากครับโอ้โห ก็เลยได้เปลี่ยนเชือกใหม่ทั้งเซตเลยเนี่ยทั้ง shock lead ทั้งสาย พี อี ใหม่เซตใหม่เลยพร้อมที่จะลงไปลุยแล้วครับวันนี้โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า
ไปทุกคนลงไปเลย ไปเลยครับ ไอ้สัไอ้สัไอ้สั ไปไปครับ ขยับแล้วไปตามหาครอกกันดีกว่า จะเน้นครอกเลยนะวันนี้ถ้าครอกมีแต้มเยอะแล้วเดี๋ยวเราค่อย หาปลาป่าอีกทีนะทุกคน ขอเน้นครอกก่อน เน้นแต้มก่อนฮะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้ตอนนี้ออกเดินทางกันแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวขับหาครอกก่อน ว่าครอกไปอยู่แถวไหนหมด แต่มีแน่นอนน้ำขึ้นใหม่ๆอย่างนี้ครับ ยังไงครอกออกแน่นอน แต่เพียงแต่ว่าต้องหาให้เจอวันนี้ลมแรงด้วยนะครับทุกคน ฝากอาจจะช่วยด้วยนะฮะ ขอให้เจอครอกแบบ ไม่ครอกไซส์เบิ่มๆนะให้พวกมาให้พวกเราได้ชมกันนะครับ แถวนี้สวยครับ ไม้สวย ลองเช็คปลาป่าซะหน่อย ว่ามีตัวหรือเปล่า อุ้ย นี่ครับ อยู่เลยอยู่ อยู่ครับ อยู่ครับ โอ้ยอยู่ไหมรอบสอง <laughs> ไอ้ป๊อก นี่ไง โอ้โห หมายแรกเลยครับตรงนี้ โอ้ตามมากัดอ่ะทุกคน <laughs> ไม้ตกเลย โคตรโหดโอ้ไม่ป๊อกนะเนี่ยไซโลได้ครับ โอ้โห กะว่าจะโยนเช็คปลาป่าดูครับทุกคน ไม้เดียวเอาเลยอ่ะ บอกเลยว่าหมายมันสวยครับมันเป็น เอ่อป่าทูบนะฮะด้านหน้าเนี่ย ป่าต้นทูบผมก็เลยโยนเข้าไปในร่องตรงนั้นอ่ะ แล้วปรากฏว่า มีตัวออกมากัดนะครับ ไม้แรกเลย โอ้โอ้เดี๋ยว ขออนุญาตจัดเตรียมก่อน นี่ครับทุกคนมาแล้วนะครับแต้มแรกของวันนี้นะครับผม เป็นปลาป่านะฮะ เป็นปลาชะโดป่านะครับผมไซส์ประมาณโลนึงได้ครับ โลนิดๆนะ ตัวนี้ แหม ไซส์ถือว่าเป็นไซส์รับแขกก็ว่าได้นะครับ เมื่อกี้ก็กัดอยู่ในป่าทูบนะฮะผมเห็นว่าหมายมันสวยนะก็เลยลองแวะตีดูนะครับปรากฏว่าไม้แรกกัดเลยครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยวัดหลุดไปแล้วนะฮะแต่ว่ามันยังตามมากัดรอบสองอีกอะโอ้โหต้องบอกว่าดุมากๆครับชะโดตัวนี้เนี่ย แหมไซส์กำลังอร่อยเลยนะ <laughs> ตัวนี้ขอเก็บแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นปลาป่าด้วยอยากกินจิ้มจุ่มอ่ะทุกคนถือว่าเปิดแต้มแรกได้สวยครับไม้แรกเอาเลย สวยงามครับวัดทะลุด้วยนะครับตัวนี้เนี่ย ทะลุกระโหลกเลยเดี๋ยวขอปลดตะขอก่อน ดูว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะแถวนี้ แต่หาครอกจะไม่เจอเลยทุกคน นี่ นี่ นี่ครับอืม ไม่อยู่ โอ้ อะไรวะ วัดเบาไปหน่อย ไม่ค่อยถนัดนะฮะอยู่บนเรือเนี่ย ไม่กล้าวัดแรงมาก <laughs> ทุกคนจริงๆไม่กล้าวัดแรงมากจริง จะซ้ำหรือเปล่าตัวเมื่อกี้ เออ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลุยเข้าไปในป่าลึกนะฮะ อุปสรรคมีไว้ พุ่งชนครับผม สู้ เพื่อคนดู เราต้องหาแต้มเพิ่มให้ได้ และตอนนี้ผมก็พยายามอยู่ ที่จะเอาเรือฝ่าดงหญ้าเข้าไปนะครับทุกคนใจเย็น ผมเชื่อว่าผมทำได้ และผมต้องทำได้ไป ไปอย่าง ทีละเล็กทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อย ไปทีละเล็กทีละน้อย
Two thousand years later.
ฝ่ากำแพงเข้ามาได้ครับทุกคน ลองเช็คปลาป่าก่อน ว่า มีตัวหรือเปล่า ในดงบัวด้านในอย่างนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นหมายลึกลับเลย แม่งเอ้ยหมดแรง สู้กับหญ้า สู้กับต้นทูบ เล่นซะหมดแรงเลย
Two thousand years later.
ได้เวลา ที่จะลุยไปออกสู่โลกกว้างแล้วทุกคน โอ้ย ไงชิบหาย กับไอการ ดันดุนเนี่ย โอ้อุตส่าห์ดันเข้ามาด้วยความหวังว่าจะเจอครอกนะฮะ ไม่เจอสักครอกเดียวมันน่าจะอยู่ในป่าทูบนะทุกคน เออทำไงจะออกได้ทีนี้ <laughs> เดี๋ยวพักกินน้ำแป๊บนึง ไม่ไหววะเหนื่อย เหนื่อยมาก พักกินน้ำเย็นๆแป๊บหนึ่งครับทุกคน อ่า ยังมีแค่แต้มเดียวอยู่เลยนะครับตอนนี้ จะห้าโมงละสี่โมงห้าสิบหกนาที ไม่เจอครอกว่ะทุกคนอุตส่าห์ดันเรือดันตัวเองเข้าไปข้างในครับกะว่าจะไปเจอครอกที่แบบว่า ขึ้นไปอยู่ ในป่านะฮะปรากฏว่าไม่เจอสักครอกเดียวเลยฮะมันน่าจะเข้าไปในแบบว่าเนี่ย ตามต้นทูบอย่างเงี้ยครับก็คือในป่าทูบเลยฮะซึ่งเราไม่สามารถดันเข้าไปได้แล้วนะครับ <laughs> หมดแรงแล้วโอ้โห ในตอนนี้ก็กำลังจะดันออกไปสู่โลกกว้างคืนแล้วนะครับผม ข้างในไม่เจอครอกแล้วก็ตีปลาป่าแล้วด้วยครับก็ไม่มีกัดเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองออกไปดูข้างนอกดูแล้วกันนะครับผมหาปลาป่าต่อไปแล้วกัน ครอกน่าจะไม่เจอแล้ววะวันนี้หาไม่เจอจริงๆครับขับทั่ว บึงแล้วนะครับผม ไม่เจอครับ อยู่ ย้ำอีกย้ำอีก ย้ำย้ำ โอ้โห ตึงครับตัวนี้ตึง ตัวนี้ตึง ตัวนี้ตึงใช้ได้ แต่ก่อนอื่น <laughs> ต้องไม่ให้มันมุด ไม่ให้มุด ไม่ให้มุดเฮ้ย โถเอ้ย นึกว่าใหญ่ <laughs> โอ้ เล็กกว่าเดิมอีกครับทุกคน แม่ โอ้โหแล้วเกือบหลุดด้วย ติดขอบปากนิดเดียว ทุกคนดูความขอบปาก <laughs> โอ้ย ปากขาดเรียบร้อยครับโอ้โห เกือบไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยว จัดเตรียมปลาสักครู่เดี๋ยวเอามาโชว์กันครับมาดูแต้มที่สองของเราในวันนี้นะครับทุกคน ก็เป็นชะโดป่านะฮะไซส์ประมาณโลนึงได้ครับ เล็กกว่าเดิมอีกนิดนึงนะฮะเนี่ยประมาณโลนึงครับตัวนี้ แม่เห็นดันน้ำพุ่งมากัดนี้นึกว่าแบบ ไซส์สองไซส์สามซะแล้วนะครับผมเอาขึ้นมาเนี่ยแหม หลอกให้เราดีใจซะงั้น นึกว่าจะใหญ่กว่านี้นะครับผมโอ้โห กระเด็นเต็มกล้องเลยโอเคครับผมแต้มที่สองครับชะโดป่า ไซส์หนึ่งโลได้ครับผม โอ้ต้องบอกว่า อันนี้ตีบริเวณหน้าต้นธูปนะครับผมแล้ว มันก็ว่ายออกมาจากแถวต้นธูปนะฮะออกมากัดเหยื่อเลย ถือว่ากัดมันมากครับตัวนี้กัดมันมาก มีร่องรอยการโดนยิงด้วยเนี่ย แต่ว่ารอดมาได้นะตัวนี้เนี่ยแต่ก็ไม่รอดเรานะ <laughs> โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงสิบสี่นาทีแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้กำลังจะมืดแล้วนะผมก็เลยตัดสินใจนะ จบภารกิจสำหรับวันนี้นะครับผมผลประกอบการนะครับได้ปลาชะโดป่าเป็นไอป๊อกนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับผมได้ผลประกอบการวันนี้สองแต้มนะครับผมจริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาหาปลาครอกนะครับผมแต่ว่าไม่เห็นออกมาเลยนะครับไม่รู้ว่าไปทางไหนเหมือนกันฮะ หรือเป็นเพราะลมแรงแล้วมีจังหวะที่เราขับเรือผ่านแล้วมัน พลาดกันไปอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ก็พยายาม วนหารอบบึงแล้วครับก็ไม่เจอครับผมครอกที่ขาดไปเมื่อวานนะ โอเคไม่เป็นไร เอาเป็นว่าวันนี้ก็สองแต้มก็ถือว่าโอเคนะครับผมได้มันครับผม ได้เยอะได้สู้กัน สนุกเลยครับผมคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวจะเดินทางไปเอาเรือขึ้นแล้วก็กลับกันแล้วนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ช่อง LEONEL PEPSI สวัสดีครับ